ช่อเอื้องนิยายเสียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บนถนนลูกรังที่ขรุขระ รถกระบะสีขาวโฟร์วิลขับเคลื่อนสี่ล้อ ที่มองแทบไม่เห็นสีสันความขาวสะอาด มีเพียงฝุ่นที่ปกคลุมความขาวของสีรถเอาไว้ แล่นมาด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นจะได้ เลี้ยวเข้าสวนปาล์มน้ำมันที่ใหญ่โตโอ่อ่า กว้างขวาง มองดูสุดลูกหูลูกตานับพันไร่ สองฝั่งทาง ปกคลุมไปด้วยทางใบปาล์มน้ำมันที่ดูร่มรื่นยิ่งนัก ตลอดเส้นทางเป็นแถวเป็นแนว สายลมพัดสะบัดทางใบปาล์มน้ำมันให้ปลิวไหว โบกโบยสวยงาม รถกระบะแล่นมาเทียบยังหน้าบ้านหลังใหญ่สุดในสวนปาล์มน้ำมัน บ้านหลังใหญ่สไตล์โมเดิร์นสีฟ้าอ่อนๆที่ล้อมรอบด้วยรั้วสูง ชายหนุ่มผิวคล้ำ สูงยาวรูปร่างดี ผมรองทรงสูงดูปราดเปรียว สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวเข้ากันกับกางเกงยีนขายาวของเขา และรองเท้าผ้าใบสีขาวยี่ห้อดีราคาแพงยิ่งนัก เปิดประตูลงจากรถกระบะสีขาว นายหัวนพดล ชายหนุ่มวัย30ต้นๆ เจ้าของสวนปาล์มน้ำมันนับพันไร่แห่งนี้ ได้รับการสานต่อมาจากบิดาและมารดา ที่มอบให้ชายหนุ่มตั้งแต่เขาร่ำเรียนจบออกมา ชายหนุ่มรีบเร่งกลับมาบ้านหลังจากที่เขาได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนสนิทอย่างวันวิสา เขาทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันมาก ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยมาด้วยกัน ทั้งสองเป็นเพื่อนที่สนิทคุยกันทุกเรื่อง ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัว และเรื่องทุกข์ใจ เรื่องไม่สบายใจ เขาทั้งสองก็ผ่านมันมาด้วยกันแล้ว เรื่องความสุขความสนุกสนาน พวกเขาสองคนก็มีมาแล้ว พวกเขาสองคนช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กันและกันมาโดยตลอด ฮัลโหลวิสา ฮัลโหลนบ นายอยู่ไหน ฉันก็ทำงานอยู่สิ แกมีอะไรหรือเปล่า ฉันมีเรื่องให้นายช่วย ตอนนี้เลยนะ ฉันรออยู่ที่บ้านนาย ฮะ อะไรนะ แกอยู่ที่บ้านฉัน ใช่ นายรีบกลับมานะ ได้ได้ รอเดี๋ยวนะ เมื่อชายหนุ่มถึงบ้านเขาก็เอ่ยถาม ลูกน้องคนสนิทอย่างทิวา ทิวา วิสาอยู่ไหน บ้านหลังสุดท้ายครับนาย ลูกน้องเขาตอบพลางชี้มือไปทางบ้านพัก แล้วทำไมไปอยู่ที่นั่น ทำไมไม่ให้นิสารอฉันในบ้าน นายรีบไปดูเองเถอะครับ ชายหนุ่มรีบเดินไปยังบ้านพักหลังสุดท้ายของเขา ในบรรดาบ้านพักนับ20หลัง ที่ชายหนุ่มปลูกสร้างไว้สำหรับพนักงานในสวนปาล์มน้ำมัน ชายหนุ่มเปิดประตูเข้าไปยังบ้านพัก วิสา แล้วชายหนุ่มก็ต้องตกใจเมื่อเห็นผู้หญิงอีกคนในชุดแต่งงาน สวยหรูดูดีนอนอยู่บนเตียง ที่มีวันวิสานั่งอยู่ปลายเตียง วิสา นี่มันอะไรกัน แล้วนั่นใคร นบ นายต้องช่วยฉันนะ ช่วยอะไร ฉันฝากผู้หญิงคนนี้ไว้ก่อนนะ ฮะ แล้วเธอเป็นใคร และทำไมถึงนอนไม่ได้สติแบบนั้น เดี๋ยวเธอก็ตื่น เธอไม่เป็นอะไรหรอก แต่นี่มันผิดนะวิสา ข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวเลยนะ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนบ เดี๋ยวฉันเสร็จธุระแล้ว ฉันจะรีบกลับมารับเธอกลับ ยังไงก็ไม่ มันผิดนะวิสา นะ นบ ช่วยฉันหน่อยเถอะนะ นะ ฉันขอร้องละ ถ้าไม่ใช่นาย ฉันก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้ว เห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเราเถอะนะนบ ฉันสัญญา ถ้านายมีอะไรให้ฉันช่วย ฉันจะช่วยนายทุกอย่างเลย ชายหนุ่มทำหน้านิ่งคิดอยู่สักครู่ ก็ได้ นี่เห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเรานะ ฉันจะช่วยแก แต่แกต้องเล่าความจริงทั้งหมดมาก่อน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ได้ นี่นฤมลเป็นเจ้าสาวของน้องชายฉันเอง แต่เป็นเจ้าสาวที่ทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเป็นคนจัดการให้ แต่น้องชายฉันเขามีคนรักของเขาอยู่แล้ว ฉันจึงต้องพามนฤดีมาที่นี่เพื่อเป็นการสลับตัวเจ้าสาว ให้น้องชายฉันกับคนรักของเขาได้เข้าพิธีแต่งงานกัน แล้วผู้ใหญ่เขาจะไม่ว่าอะไรหรือ เมื่อถึงตอนนั้นเขาคงต้องยอมนะ เพราะเขาคงไม่ยอมเสียหน้าต่อหน้าแขกเหรื่อที่มาในงาน แล้วทำไมไม่คุยกันดีๆ ถ้าคุยแล้วเข้าใจกัน หรือผู้ใหญ่เขารับฟังบ้าง ฉันก็ไม่ต้องใช้วิธีนี้หรอก และแกจะฝากเธอไว้นานแค่ไหน ไม่นานหรอก เดี๋ยวฉันกลับไปจัดการเรื่องยุ่งๆที่บ้านเสร็จ แล้วฉันจะรีบกลับมารับเธอ ขอบคุณมากนะนบ ชายหนุ่มได้แต่พยักหน้าเบาๆ ถ้าอย่างนั้นฉันไปนะ และจะรีบกลับมา พูดจบ หญิงสาวก็เดินออกไป ชายหนุ่มเดินตามออกไป ปล่อยให้หญิงสาวสวยในชุดแต่งงาน นอนอยู่เพียงลำพัง ทิวา คอยดูไว้นะ ถ้าเธอตื่นแล้วไปแจ้งฉันด้วย ครับนาย แล้วชายหนุ่มก็เดินกลับไปยังบ้านหลังใหญ่ของเขา นานหลายชั่วโมง เสียงเคาะประตูที่บ้านหลังใหญ่ก็ดังขึ้น นาย นายครับ ทิวา เรียกนายหัวนพดล พลางเปิดประตูเดินเข้าไป นายครับ เธอตื่นแล้วครับ เธอเป็นยังไงบ้าง เธอโวยวายใหญ่เลยครับนาย แล้วนายได้ทำตามที่ฉันสั่งไว้หรือเปล่า เรียบร้อยครับนาย ถ้าอย่างนั้น ที่ว่านายไปจัดอาหารมาสักชุด และตามฉันไปที่บ้านหลังนั้น รีบเลยนะ ครับนาย ที่ว่ารับคำแล้วเดินออกไปจัดอาหาร ส่วนนพดลก็ออกไปยังบ้านหลังนั้นเช่นกัน เมื่อนพดลมาถึงก็เปิดประตูเข้าไป แต่ก็ต้องหลบแทบไม่ทัน เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านหลังนั้นกำลังปลิวว่อนเข้าหาชายหนุ่ม ด้วยแรงเหวี่ยงของหญิงสาวด้วยความกลัว แต่ชิ้นสุดท้ายที่หญิงสาวระดมเหวี่ยงเข้ามาหาชายหนุ่ม ถึงกับทำให้ชายหนุ่มต้องร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด โอ๊ย อะไรกันคุณ ผมเจ็บนะ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นพร้อมจ้องมองไปยังหญิงสาวรูปร่างอวบอิ่ม ผิวขาวเปล่งปลั่ง หน้าตาเกรี้ยวกราด ในชุดเสื้อยืดกับกางเกงขายาวที่ดูสบายสบายตา ซึ่งเป็นคำสั่งของนายหัวนพดล เป็นคนสั่งให้แม่บ้านเป็นคนเปลี่ยนชุดให้กับหญิงสาว และนายพาฉันมาที่นี่ทำไม เราไม่ได้รู้จักกัน ฉันไม่ได้เป็นคนพาเธอมาที่นี่ แต่ฉันเป็นคนช่วยเธอนะ ชายหนุ่มพูดพลางก้าวย่างเข้าหาหญิงสาวไปเรื่อยๆ หญิงสาวถอยห่างออกไปจนชิดกับเตียงนอน แล้วก็ทรุดนั่งลงในขณะที่ชายหนุ่มยืนจ้องมองอยู่เบื้องหน้า ชายหนุ่มก้มหน้าเข้าใกล้กับใบหน้าขาวนวลละมุนของหญิงสาว แล้วกระซิบเบาๆ ฉัน นายหัวนพดล เป็นเจ้าของสวนปาล์มน้ำมันที่นี่ ทีนี้เธอก็รู้จักฉันแล้วนะ พลาง หญิงสาวก็เอื้อมฝ่ามือที่นุ่มนวลของหล่อน ไปแนบทับกับอกแข็งแกร่งของชายหนุ่ม แล้วผลักออกอย่างแรง อะไรของนาย ออกไป ก็ฉันแค่อยากจะแนะนำตัวให้เธอรู้จักไง ก็เธอบอกว่าเราไม่รู้จักกัน เอาละ ตอนนี้เธอรู้จักฉันแล้ว ไหนลองบอกมาสิ เธอเป็นใคร นายเป็นคนพาฉันมาที่นี่ และนายไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใคร ก็ฉันบอกว่าฉันไม่ได้พาเธอมาที่นี่ จะให้ฉันพูดสักกี่ครั้ง อย่างนายเนี่ยนะ แค่มองหน้าก็ดูออกแล้วว่าใช่ แล้วชายหนุ่มก็เดินเข้าหาหญิงสาวอีกครั้งด้วยความโมโห ที่หญิงสาวดูจะไม่เชื่อในคำพูดของเขา ไม่เชื่อใช่ไหม แล้วเธอคิดว่าคนอย่างฉัน จะพาเธอมาทำอะไรที่นี่ นายคงไม่คิดจะ ก็ไม่แน่นะ ถ้าเธอยังไม่เชื่อ ว่าฉันเป็นคนช่วยเธอ ไม่ได้พาเธอมาที่นี่เพื่อทำอะไรแน่ๆ ก็ได้ ออกไปก่อน ฉันเชื่อนายก็ได้นิดนึงนะ ที่เหลือขอฉันดูก่อน แล้วนายบอกฉันได้ไหม ใครพาฉันมาที่นี่ ฉันบอกเธอไม่ได้หรอก ตอนนี้ เมื่อถึงเวลา เธอก็จะรู้เอง อีกไม่นานหรอก มนฤดี ฉันชื่อมนฤดี เรียกฉันว่ามนเฉยๆก็ได้ ว่าแต่ ทำไมฉันอยู่ในชุดนี้ นายเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ฉันหรือ ชายหนุ่มไม่ตอบ ได้แต่พูดบ่ายเบี่ยง มน มาทางนี้ ชายหนุ่มคว้าหมับเข้ากับข้อมือของหญิงสาว แล้วดึงให้เดินตามเขาออกไปจากห้อง นายจะพาฉันไปไหน ก็เธอทำฉันเจ็บ เธอต้องรับผิดชอบ ชายหนุ่มเปิดประตูบ้านออกไป พบกับลูกน้องคนสนิท นาย นายจะพาผู้หญิงคนนี้ไปไหนครับ แล้วอาหารนี่ล่ะครับ ลูกน้องคนสนิทเอ่ยขึ้น พลางมองไปยังถาดอาหารที่เขาถือมา ที่ว่า อาหารเอาไว้ก่อน ตอนนี้นายไปเอากล่องยา และตามฉันไปที่บ้านฉันเดี๋ยวนี้ นายหัวนพดลและนฤมล เดินไปยังบ้านหลังใหญ่ของเขา และหญิงสาวก็เอ่ยขึ้นด้วยความสงสัยเมื่อถึงหน้าบ้านหลังใหญ่โต ท่ามกลางสวนปาล์มน้ำมันแห่งนี้ นี่บ้านนายเหรอ ใช่ เข้ามา นายปล่อยฉันได้แล้ว ฉันไม่หนีไปไหนหรอก ไม่ได้ ฉันไม่ไว้ใจ เข้ามา ชายหนุ่มพูดพลางค่อยๆดึงข้อมือหญิงสาวเข้าบ้านไป กล่องยาได้แล้วครับนาย เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ไม่ต้อง นายหัวนพดลเอ่ยขึ้น พร้อมรับกล่องยาจากทิวา ขอบใจ เดี๋ยวนายไปยกอาหารมาให้ฉันด้วยนะ ครับนาย รอสักครู่นะครับ พูดจบ ทิวาก็เดินออกไป นายหัวนพดล ยื่นกล่องยาให้กับหญิงสาวและเอ่ยขึ้น เอา เธอ นี่หน้าที่เธอต้องรับผิดชอบที่ทำให้ฉันเจ็บ อะไรของนาย ก็ฉันแค่ป้องกันตัวเองไหมล่ะ ไม่รู้ล่ะ เธอเป็นคนทำ เธอก็ต้องรับผิดชอบ ชายหนุ่ม พูดพลางจับจ้องมองไปที่ใบหน้าขาวละมุนของหญิงสาว ด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์มุมปาก ในแววตา ระยิบระยับประกายแวววับ ถึงกับทำให้หญิงสาวเขินอาย และเบี่ยงหน้าหนีไปทางอื่น เพื่อหลบตาประกายของชายหนุ่ม แล้วคว้ารับกล่องยามา ก็ได้ ฉันจะช่วยนายก็ได้ อยู่นิ่งๆนะ แล้วหญิงสาวก็ค่อยๆดูแลชายหนุ่มจนแล้วเสร็จ พร้อมๆกับที่ทิวา ยกอาหารเข้ามาให้ อาหารพร้อมแล้วครับนาย ขอบใจมากทิวา นายออกไปก่อน ถ้ามีอะไรเดี๋ยวฉันเรียกเอง ครับนาย ไปกินข้าวกันเถอะเธอ ฉันว่าเธอคงจะหิวแย่แล้ว ไม่ ฉันไม่หิว แล้วแต่ตามใจนะ ฉันไปกินละ หิวก็ตามมา ชายหนุ่มพูดพร้อมกับยักไหล่เล็กน้อยแล้วลุกเดินไปยังโต๊ะอาหาร ที่มีอาหารวางเรียงรายอยู่เต็มโต๊ะอาหาร ไม่หิวแน่นะเธอ ฉันไม่รอแล้วนะ แล้วชายหนุ่มก็นั่งกินอาหารไปพลาง ก็จ้องมองหญิงสาวไปพลาง แล้วพูดพรรณนาไปเรื่อยเปื่อยเรื่องอาหาร เพื่อให้หญิงสาวใจอ่อนและเปลี่ยนใจมาทานอาหารกับเขา แต่ทว่าสักพักหญิงสาวก็ต้องลุกเดินมายังโต๊ะอาหาร เพราะทนกับความหิวของหล่อนไม่ไหว เอานั่งสิเธอ ฉันบอกแล้วว่าเธอต้องหิว ทั้งสองนั่งทานข้าวกันอยู่สักพักก็แล้วเสร็จ หญิงสาวจึงเอ่ยถามขึ้นอีกครั้งถึงการมาที่นี่ของเธอ นายจะบอกฉันได้หรือยัง ใครพาฉันมาที่นี่ ฉันบอกเธอไม่ได้ แต่ถ้าเธอจะไปจากที่นี่ ฉันจะไปส่งเธอกลับบ้านได้นะ เพราะฉันก็ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ที่ต้องให้เธออยู่ที่นี่ ทำไม ฉันมันเป็นยังไง ก็ไม่เป็นอะไรหรอก ฉันแค่คิดว่ามันไม่ถูกต้อง ไม่ ที่ฉันถาม ฉันแค่อยากขอบคุณคนที่พาฉันมาที่นี่ จริงๆ ฉันก็ไม่อยากแต่งงานอยู่แล้ว หญิงสาวพูดพลางจ้องมองสบตาชายหนุ่ม แล้วเธอทำไมไม่คุยกันล่ะ ถ้าฉันทำได้ ฉันทำไปแล้ว ฉันไม่ต้องทนมาใส่ชุดแต่งงานบ้าๆนี่หรอก ชุดแต่งงาน เออ ใช่ นายยังไม่ตอบฉันเลยนะ ทำไมฉันถึงมาอยู่ในชุดนี้ได้ นายทำอะไรฉัน แล้วเสียงเรียกจากทิวาก็ดังขึ้น นายครับนาย เกิดเรื่องแล้วครับ นายหัวนพดล เปิดประตูออกไปพลางพูดว่า มีอะไรทิวา นายไปดูเองละกันครับ เธอรออยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันกลับมา อย่าออกมานอกบ้านล่ะ ชายหนุ่มพูดพลางหันหน้าไปมองหญิงสาวด้วยความเป็นห่วง หญิงสาวได้แต่พยักหน้าเบาๆ ชายหนุ่มก็เดินออกไป หญิงสาวปิดประตูแน่นไม่กล้าออกไปด้านนอก พบค่ำในวันเดียวกัน ชายหนุ่มกลับมาด้วยการมึนเมา โดยมีทิวาคอยพยุงเข้าบ้านมา หญิงสาวจ้องมองทั้งสองด้วยความสงสัยยิ่งนัก เกิดอะไรขึ้นคะ นายดื่มหนักไปหน่อยครับคุณ คุณช่วยผมหน่อยครับ ให้ฉันช่วยอะไร เดี๋ยวผมพานายขึ้นไปนอนบนห้อง แล้วผมฝากคุณช่วยดูแลนายด้วยนะครับ พอดีผมมีเรื่องต้องไปสะสางต่อ หญิงสาวตอบตกลงแบบขัดเสียไม่ได้ ขณะที่จ้องมองไปที่ชายหนุ่มด้วยความเป็นห่วงเช่นกัน ได้สิ เดี๋ยวฉันจะดูแลให้ นั้นไปครับ แล้วทั้งสองก็พานายหัวนพดลไปยังห้องนอนของเขา ที่ว่าวางร่างที่กำยำนั้นลงบนเตียงนอนของเขา ผมรบกวนด้วยนะครับ ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คุณไปทำธุระของคุณเถอะค่ะ และทิวาก็เดินออกไปจากห้อง ปล่อยให้หญิงสาวและชายหนุ่มอยู่ด้วยกัน ทันทีที่ทิวาออกไปจากห้องนั้น ชายหนุ่มก็ค่อยๆลุกขึ้น พาร่างที่เมามายนั้น เดินเข้าห้องน้ำไปอย่างทุลักทุเล หญิงสาวเห็นเช่นนั้น ก็เดินตรงปรี่เข้าหาช่วยพยุง นายจะไปไหน เธอมาอยู่ในห้องฉันได้ไง ไม่กลัวหรือ นายเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ จะไปห้องน้ำใช่ไหม เดี๋ยวฉันพาไป เดินดีๆ หญิงสาวยกแขนที่แข็งแกร่งของชายหนุ่ม วางลงบนบ่าของหล่อน แล้วค่อยๆพยุงร่างกำยำเข้าห้องน้ำไป ชายหนุ่มเข้าไปอาเจียนอยู่นานจนหมดแรง จนแทบจะลากสังขารตัวเองออกมาจากห้องน้ำแทบไม่ได้ หญิงสาว ใช้แรงที่มีอยู่ พยุงร่างที่หมดเรี่ยวหมดแรง ออกมานอนอยู่บนเตียง หญิงสาว ยืนจ้องมองชายหนุ่มด้วยความงุนงง ทำอะไรไม่ถูก หญิงสาวคิดได้แต่เพียงว่า ต้องให้ชายหนุ่มนอนหลับอย่างสบายตัว คิดได้อย่างนั้น หญิงสาวก็เดินเข้าไปใกล้ๆชายหนุ่มแล้วนั่งลง ค่อยๆถอดกระดุมจากเสื้อเชิ้ตสีฟ้านั้น ทีละเม็ดจนหมด หญิงสาวจ้องมองไปที่ร่างกำยำนั้น ทำให้หล่อนเขินอายขึ้นมาในทันที หน้าแดงกล่ำ แล้วหญิงสาวก็เดินเข้าห้องน้ำไป กลับออกมาพร้อมกับภาชนะใส่น้ำกับผ้าขนหนูผืนเล็กๆผืนหนึ่ง หญิงสาวจ้องมองชายหนุ่มที่ไร้เรี่ยวแรง แล้วเช็ดตัวให้ชายหนุ่ม ทันทีที่น้ำเย็นๆสัมผัสใบหน้าของชายหนุ่ม เขาก็ค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วเอื้อมแขนจับเข้ากับข้อมือที่กำลังเช็ดตัวให้เขาอยู่นั้น เขาพยายามกระพริบตาถี่ๆ เพื่อให้ส่างจากอาการมึนเมานั้น เขาจ้องมองหญิงสาวปานจะกลืนกิน แล้วยิ่งจับข้อมือหญิงสาวไว้แน่น นาย ปล่อยมือฉันสิคะ ฉันจะได้เช็ดตัวให้ ชายหนุ่มค่อยๆปล่อยมือหญิงสาว นฤมลค่อยๆเช็ดไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่ใบหน้าลงไปลำคอและร่างที่กำยำนั้น นายหัวนพดลยิ้มกริ่มอย่างมีความสุข ขณะที่หญิงสาวลุกจะพาผ้าเช็ดตัวนั้นไปเก็บ ชายหนุ่มก็พลิกตัวและคว้าหมับเข้ากับข้อมือของหญิงสาวอีกครั้ง และกระตุกเบาๆจนหญิงสาวพยุงตัวไม่อยู่ล้มลงมานอนทาบทับลงบนหน้าอกที่แข็งแกร่งนั้นนายปล่อยฉัน เอานะเธอ ฉันแค่อยากกอดเธอ จะบ้าหรือนายปล่อยฉัน ทันใดนั้นชายหนุ่มก็พลิกให้ร่างที่อวบอิ่มนั้นไปอยู่ด้านล่างแล้วประกบริมฝีปากหนาลงบนเรียวปากบางในทันที แล้วบดเบียดมันอย่างนุ่มนวล รสสัมผัสที่เขาโหยหามานานแสนนานในที่สุดเขาก็ได้ลิ้มลอง หญิงสาวพยายามปัดป้องและผละใบหน้าของชายหนุ่มออก หัวใจที่ไม่เคยรู้จักความรักได้ตกเข้าไปอยู่ในวังวนห้วงเสน่หา แต่ทว่ายิ่งผละออกยิ่งก็เหมือนชายหนุ่มจะยิ่งรุกรานและทวีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้น จนทำให้ร่างที่อวบอิ่มนั้นอ่อนระทวยลงในทันที แสงตะวันยามเช้าสาดส่องเข้ามายังห้องนอน ชายหนุ่มลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เมื่อหันไปมองข้างๆมีหญิงสาวนอนเปลือยเปล่าอยู่ข้างๆเขา ชายหนุ่มพยายามคิดทบทวนเรื่องเมื่อคืนไปมาหลายรอบ เมื่อคิดได้เขาจึงหันไปโอบกอดหญิงสาวไว้ พร้อมกับคำขอโทษ และแสดงความรับผิดชอบหญิงสาวเธอเมื่อคืนเรา หยุดเถอะนาย ฉันไม่อยากฟังมันลืมมันไปเถอะ ฉันขอโทษแต่ฉันจะรับผิดชอบเธอเอง ไม่ต้องหรอก ได้ยังไงฉันเป็นผู้ชายทำอะไรลงไปก็ต้องรับผิดชอบ ถ้านายอยากรับผิดชอบถ้าอย่างนั้น ฉันขอแค่ที่พักให้ฉันอยู่ที่นี่อีกสักพักนะ เอ้า เธอไม่ได้อยากกลับบ้านหรือไง ฉันไปส่งเธอได้นะ ไม่ ฉันยังไม่อยากกลับตอนนี้ ดีซะอีกที่มีคนพาฉันมาที่นี่ ได้ ถ้าเธอต้องการแค่นั้น ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเที่ยวในตลาดหาซื้อเสื้อผ้าและของใช้จำเป็นที่เธอต้องใช้ เกือบอาทิตย์ ที่นฤมลอยู่ที่นี่หญิงสาวเดินดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย ในขณะที่นายหัวนพดลเดินตรงมาหาเธอ มน คะคุณนพ มีอะไรหรือเปล่าคะ หญิงสาวอวบอิ่มในชุดสีขาวยาวสลวยปลิวไหวตามแรงลม หันมาพูดพร้อมสบตากับชายหนุ่ม ทำให้ชายหนุ่มต้องมองออกไปทางอื่นเพื่อกดความรู้สึกของเขาเอาไว้ ไม่ให้หวั่นไหวกับหญิงสาวไปมากนัก ผมแค่จะถามคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง อยู่ที่นี่สะดวกสบายดีไหม ฉันสบายดี ถ้าอย่างนั้นคุณก็อยู่ที่นี่นานๆนะ ชายหนุ่ม พูดพลางยิ้มอิ่มเอมอย่างเจ้าเล่ห์ ไปทานข้าวกันเถอะคุณ ผมให้แม่บ้านจัดอาหารให้เรียบร้อยแล้ว หญิงสาวหันมองแล้วพยักหน้า พร้อมกับเดินตามชายหนุ่มเข้าบ้านไป แต่ทว่ายังมิทันที่หญิงสาวจะก้าวเลยพ้นประตูบ้านไป หญิงสาวก็ต้องตกใจ กับหญิงสาวรูปร่างดีผิวขาวอีกคน ที่รออยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วนั้น พี่วิสา พี่มาที่นี่ได้อย่างไร มน พี่ขอโทษ พี่วิสา ขอโทษมนทำไมคะ และพี่วิสารู้จักกับคุณนบด้วยหรือคะ วิสาพยักหน้า ในตาเริ่มเอ่อคลอไปด้วยน้ำตา พี่ขอโทษ พี่จะมาขอโทษมนทำไม พี่เป็นคนพามนมาที่นี่เองแหละ พี่กับนบเราเป็นเพื่อนกันน่ะ แต่มนฟังพี่ก่อนนะ พี่จำเป็นจริงๆที่ต้องทำแบบนั้น พี่มีเหตุผลอะไรถึงต้องทำกับมนแบบนี้ คือว่าอภิเดช เขามีคนรักของเขาอยู่แล้ว เขาจึงแต่งงานกับมนไม่ได้ แต่จะให้บอกไปตรงๆ มนก็รู้ ว่าทั้งสองครอบครัวของเราก็คงไม่ยอม พี่เลยต้องทำวิธีนี้ ค่ะ มนเข้าใจค่ะ เพราะจริงๆแล้ว มนก็ไม่อยากแต่งงานหรอกค่ะ แต่มนก็ขัดคุณพ่อไม่ได้ ส่วนนาย นรุมน หันจ้องมองชายหนุ่มด้วยความโมโห นายมาทำดีกับฉัน เพราะจริงๆแล้ว นายต้องการช่วยเพื่อนนาย นายไม่ได้ช่วยฉัน พูดจบ หญิงสาวกำมือแน่นและเหวี่ยงมันไปที่ใบหน้าของชายหนุ่มอย่างแรง ทำให้ชายหนุ่มถึงกับมึนชา แล้วหญิงสาวก็หมุนตัวพลางจะเดินออกไป แต่ด้วยความเร็วของชายหนุ่ม ขอคว้าเข้ากับข้อมือของหญิงสาวไว้ทัน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิคุณ ฟังผมอธิบายก่อน ไม่ ฉันไม่อยากฟังคำพูดของนายอีกแล้ว จริงอยู่ วันนั้นผมอยากช่วยเหลือวิสา แต่หลังจากคืนนั้น ความรู้สึกผมก็เปลี่ยนไป ผมอยากช่วยเหลือและดูแลคุณจริงๆนะ หญิงสาวสะบัดมืออย่างแรง จนมือของชายหนุ่มหลุดออก แล้วเดินออกไป ชายหนุ่ม หันกลับไปพลางจะเดินตามหญิงสาวไป แต่ก็ต้องหยุดชะงักกับคำถามของวิสา เดี๋ยวก่อนนบ นี่มันอะไรกัน คืนนั้นยังไง ไม่มีอะไรหรอกวิสา แกรออยู่นี่นะ เดี๋ยวฉันมา ให้ฉันไปคุยเองดีกว่านะ เรื่องนี้ฉันเป็นคนก่อ ฉันก็ขอเป็นคนแก้มันละกัน ไม่เป็นไรหรอก ฉันขอคุยกับมนเองดีกว่า จะเอาอย่างนั้นก็ได้ ฝากบอกมนด้วยนะ ที่บ้านเขาตามหากันอยู่ ชายหนุ่มพยักหน้า แล้วเดินปนวิ่งออกไปยังบ้านพักหลังสุดท้าย มน เปิดประตูให้ผมหน่อยสิ เรามีเรื่องต้องคุยกัน มนฤดีไม่สนใจคำเรียกขานของชายหนุ่ม ยังคงลุกลี้ลุกลนกับการเก็บเสื้อผ้า ข้าวของ ใส่ลงในกระเป๋า มน คุณได้ยินผมไหม เปิดประตูให้ผมเดี๋ยวนี้ เรามีเรื่องต้องคุยกัน หญิงสาวก็ไม่ได้สนใจ จนกระทั่งเสียงเรียกของชายหนุ่มเงียบไป หญิงสาวจึงเปิดประตูออกไปดู เพราะคิดว่าชายหนุ่มถอดใจกลับไปเสียแล้ว แต่ทว่าทันทีที่หญิงสาวเปิดประตูออกไปนั้น ร่างที่แข็งแกร่งนั้นก็โผล่เข้ากอดหญิงสาวด้วยความรวดเร็ว จนหญิงสาวตั้งตัวไม่ติด เขากอดหล่อนไว้แน่น มน คุณเก็บข้าวของเสื้อผ้าจะไปไหน ฉันก็จะกลับ ในเมื่อทุกอย่างมันกระจ่างแล้ว ฉันก็จะกลับ ไม่ ผมไม่ให้คุณไป ผมไม่ให้คุณไปไหนทั้งนั้น คุณต้องอยู่กับผมที่นี่ นายมีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉัน ก็สิทธิ์ความเป็นสามีคุณไง คุณจำไม่ได้หรือไง นายอย่าเอาเรื่องที่นายเมาไม้มาเป็นข้ออ้างของเราเลยค่ะ ฉันไม่นับ สำหรับคุณ คุณอาจจะคิดว่าผมเมา แต่สำหรับผม มันสำคัญมากนะ อย่าไปจากผมเลยนะมน นายปล่อยฉัน พี่วิสารอฉันอยู่ ไม่ ถ้าคุณยังไม่เชื่อผม ถ้าอย่างนั้น ผมจะทำให้คุณเชื่อผม วันนี้ผมไม่ได้เมา สติสัมปชัญญะผมครบทุกอย่าง พูดจบ ชายหนุ่มก็โอบอุ้มหญิงสาวลงไปวางนอนราบลงบนเตียง พร้อมกับทาบทับลงบนร่างอวบนั้นอย่างรวดเร็ว และประกบริมฝีปากหนาของเขา เข้ากับเรียวปากอย่างดุดัน ร้อนแรง ดุจเปลวไฟที่กำลังคุกรุ่น แล้วซุกไซไปทั่วซอกคอที่หอมหวน เย้ายวนยิ่งนัก ชายหนุ่มบรรเลงเพลงรักอย่างดูดดื่มอยู่สักพัก ก็ทำให้หญิงสาวอ่อนระทวยลง และตอบสนองเพลงรักของชายหนุ่มบ้าง จึงทำให้ชายหนุ่มยิ้มระรื่นขึ้นมาในทันที เพราะมันแสดงให้รู้ว่า แท้จริงแล้ว หญิงสาวก็มีใจให้กับชายหนุ่ม เช่นกัน ผมรักคุณนะมน ผมขอโทษ ที่ผ่านมาผมไม่กล้าพูดคำนี้กับคุณ ทำให้คุณไม่เข้าใจในตัวผม แต่ต่อไปนี้ ผมจะรักคุณและมีคุณเพียงคนเดียว คุณอย่าไปจากผมเลยนะ หญิงสาวยิ้มกว้าง จ้องมองชายหนุ่ม ในตาประกายดุจไข่มุก ขอบคุณนะคะ ที่รักคนอย่างฉัน มนก็รักคุณค่ะ แล้วทั้งสองโอบกอดกันแน่นอยู่บนเตียงสักครู่ พวกเขาทั้งสองก็พากันไปหาวันวิสา ที่นั่งรอพวกเขาอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ มน กลับบ้านกับพี่ เดี๋ยวพี่ไปส่ง ไม่ค่ะพี่วิสา พี่วิสากลับไปเถอะค่ะ ถ้ามนพร้อม มนจะกลับไปเอง พี่วิสากลับไปเถอะค่ะ นายหัวนพดลเดินเข้ามาใกล้ๆหญิงสาว พร้อมกับโอบไปที่ไหล่ของหญิงสาวด้วยความอบอุ่น วิสา แกกลับไปก่อนเถอะ ถ้ามนพร้อม ฉันจะพามนไปกราบขอขมาพ่อแม่มนด้วยตัวเอง วันวิสายิ้มกว้างด้วยความยินดี เมื่อเห็นเพื่อนสนิทยืนโอบกอดหญิงสาวอยู่ ก็ได้ ฉันเข้าใจละ นายนี่มันร้ายนะนบ แต่ฉันก็ขอให้นายมีความสุขมากๆนะ ขอบใจนะ ที่เข้าใจเราสองคน ขอบคุณนะคะพี่วิสา ถ้าแกสองคนมีความสุข ฉันก็ดีใจด้วย ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ แต่อย่าลืม ไปกราบพ่อแม่มนด้วยนะ นายน่ะ ลูกเขามีพ่อมีแม่ เออน่า ฉันไม่ทำให้คนที่ฉันรักต้องเสียหายหรอก เดินทางปลอดภัยนะ แล้ววันวิสาก็ขับรถออกไป หญิงสาวและชายหนุ่มโผเข้ากอดกันด้วยความรักที่ทั้งสองมีให้กันอีกครั้ง จบบริบูรณ์